เอาละครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Car Dealer Simulator นะครับ แล้ววันนี้นะครับเป็นวันดีเอาฤกษ์เอาชัยนะครับ เราก็จะทำการอัปเกรดสำนักงานเป็นระดับ สี่ กันแล้ว ก็ได้เล่นเกมนี้เป็นเวลา สามสิบเอ็ด วันของในเกมนะ อ่ะ ได้เวลาไปอัปเกรดแล้วนะครับทุกคน เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูการอัปเกรดออฟฟิศระดับ สี่ กันนะครับส่วนอัปเกรดออฟฟิศระดับ สี่ นะครับ เราใช้เงินอยู่ที่ หกหมื่น นะครับ แต่ตอนนี้เงินเราอยู่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ก็ถือซะว่าเป็นเงินอันน้อยนิดในการอัปเกรดในครั้งนี้เนาะ เดี๋ยวเราอัปเกรดไปดีกว่านะครับ เราจะได้เป็นเวลตันแล้วเนาะ อ่า ตอนนี้ก็อัปเกรดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีอาคารใหม่เนาะ แล้วก็ลานจอดเพิ่มเติมใช่ไหมอัปเกรดเครื่องซ่อมนะ แล้วก็จ้างคนดูแลอะไรเนี่ย รับแขกเหรอ แล้วก็ขยายพื้นที่ของ โอเค ก็เหมือนว่าจะตันหมดแล้วใช่ปะ ตันหมดละ ตันหมดละเนาะ นี่คือสำนักงานเลย เออ เราสามารถเอารถเข้ามาไว้ในนี้ได้ถึงห้าคันเลยนะครับ อ่ะ อันนี้เข้ามานะครับ ผมว่าเอารถตู้ไปไว้ข้างนอกดีกว่า เอารถคันนั้นเข้ามาดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเราจะเปิดออฟฟิศนะครับทุกคนแล้วก็มีจดหมายเข้ามานะครับ รถยนต์หลงทางนะครับสวัสดีครับผมสังเกตเห็นว่ามีรถหลงทางโผล่มาละแวกนี้เมื่อเร็วๆนี้ช่วยไปดูหน่อยได้ไหมครับ น่าสงสัยเหมือนต้องการความช่วยเหลือเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะข้อความต่อไปเหมือนคนนี้เนี่ยเขาจะมาเสนอขายรถนะยืนยันไป อ่ะนู่นไง นั่น โอเค นี่นะเขามาเสนอขายรถนะครับทุกคน เราคงไม่ต่อราคาหรอกเนาะแล้วก็มาจุดนี้นะครับเราจ่ายค่าแรงด้วยนะครับเนาะ แล้วก็เหมือนว่าเราเนี่ยสามารถจ้างคนงานได้เพิ่มอีกหนึ่งคนใช่ปะ เพิ่มเลย จ้างมาเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราจะ แบ่งหน้าที่ใหม่นะครับทุกคน ก็เอาผู้หญิงเนี่ย ไปเป็นบริการลูกค้าดีกว่านะ ส่วนผู้ชายนี่เอาไปบริการล้างรถนะครับมอบหมายให้มันเนาะ ส่วนผู้หญิงนี่ มอบหมายให้มันดูแลเรื่องออฟฟิศนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ อ่ะ โอเคจุดนี้ก็เหมือนเดิมใช่ปะ ล้างรถอืมใหญ่โตมโหระทึก แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้นะว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมอ๋อ มันจะเก็บของได้เยอะขึ้นใช่ป่ะเนี่ยห้าร้อยที่มันบอกว่าอืมเออเหมือนว่ามีลูกค้าเข้ามาดูอยู่สองคันใช่ป่ะ เดี๋ยวไปดูดีกว่าโอ้โหไม่ได้นะครับไป อันนี้เดี๋ยวเราจ้างพนักงานต้องจ่ายเงินด้วยนะครับ โอเค แล้วก็อันนี้มา อ่าโอเคไม่ได้เนาะช่างมันไม่เป็นไรแล้วก็อะไรเนี่ยซื้อบริษัทอะไรเนี่ยเดี๋ยวขอดูก่อนดิ มันให้เราไปซื้อบริษัทอะไรตรงนั้นน่ะ แล้วก็เหมือนว่าข้อความเนี่ยมัน จะมีให้เราไปช่วยเหลือรถนะเดี๋ยวเราไปช่วยเหลือรถก่อนแล้วกันนะครับ เอาคันนี้ไปเลยเผื่อได้ลากมานะโอเคเหมือนว่าจะอยู่ตรงนี้ใช่ปะ รถที่เขาบอกว่าขอความช่วยเหลือ นี่เปล่าเนี่ยรถตู้คันนี้ป่ะเนี่ย มันจะใช่นะมันจะใช่ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะเอาไป ซ่อมแซมนะครับแล้วก็ เอาไว้ขายเนาะอ่ะพ่วงไปเนาะแล้วก็ เอานี่มา กดอันนี้ออกมานะแล้วก็ กดสลิงขึ้นมาอ่า เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปซื้ออะไรเนี่ยตรงนู้นอะรูปดาวเนาะ ซื้อบริษัทอะไรเนี่ยสักอย่างนี่แหละ เหมือนว่าจะอยู่ในร้านร้านบาร์ร้านบาร์โอเค ร้านบาร์ อะไรอ่ะ อ๋อ หมายถึงว่าเราสามารถซื้อร้านบาร์ได้ใช่ป่ะ โอเคซื้อไป
All good things must come to an end, I guess. But I'm happy my old business is in good, capable hands.
นะเป้าหมาย สำเร็จแล้วนะครับ เรียบร้อย ในที่สุดบาร์นี้ก็เป็นของเราใช่ป่ะ เราเป็นเจ้าของบาร์ด้วยนะเนี่ย โอ้โห ตอนนี้ธุรกิจใหญ่โตแล้วนะครับทุกคน เป็นเจ้าของบาร์ด้วย แล้วก็เป็นเจ้าของโชว์รูมด้วย อ่ะ เดี๋ยวเราจะเอาคันนี้ซ่อมนะครับทุกคน คันที่ลากมานะ อะไหล่พร้อมใช่ป่ะ อ่า อะไหล่พร้อมทำงานไป เดี๋ยวเราต้องมาขายเองเหรอ แล้วนี่มันทำอะไรอ่ะ คันนี้ไม่ได้ ไม่ขายเนาะ โชว์รูม เดี๋ยวเรามาดูส่วนที่เป็นห้องนอนของเรานะว่า โอ้โหหรูหรามาก เป็นจอ ห้าสิบสอง นิ้วนะครับ แล้วก็โซฟา โอ้ ตกแต่งสวยงามนะ เป็นบริษัทใหญ่โตแล้วนะครับ บาสเกตบอลก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ ตั้งแต่แรกเลย เราต้องมาทำเองเหรอ แล้วอันนี้มาทำอะไรอ่ะ เออ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ไม่ได้นะครับไป โอเค เหมือนว่าคันนั้นจะซ่อมเสร็จแล้วนะครับ มา เอาไปล้างต่อ ล้าง อ่า ทำการล้างนะครับ โอเค เอาคันนี้มาซ่อมต่อนะครับ มาซ่อมต่อเลย อะไหล่พร้อมใช่ปะ อะไหล่ร้อยเปอร์เซ็นต์พร้อมนะครับไปจัดการนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาซ่อมแซมต่อนะครับทุกคน ซ่อมอะไหล่ อ๋อ อะไหล่อยู่ตรงนี้ โอเค ประมาณนี้ ที่เหลือก็เหมือนสภาพดีใช่ปะ เรียบร้อย ซ่อมนะครับทุกคน เออ เหมือนว่าเราไม่สามารถจ้างพนักงานเพิ่มได้ใช่ป่ะเนี่ย จริงๆในอนาคตอาจจะต้องสามารถจ้างพนักงานมาเพิ่มได้นะ อาจจะต้องรอในการอัปเกรดในครั้งต่อไปหรือเปล่า อืม อ่ะ อันนี้ขายไปนะครับทุกคน อ่า แล้วก็เดี๋ยวเราเอารถตู้เข้ามานะ เราจะพยายามเอารถเนี่ยมาไว้ในโชว์รูมนะครับ ไม่งั้นนี่ไอ้โจรอ่ะมันชอบมางัดแงะอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวไปดูกันซิว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมวะเนี่ยไม่เข้าใจเหมือนกัน เหมือนว่าอัปเกรดอะไรมันสิ้นสุดแล้วนะเนาะ เหมือนจะไม่มีอะไรเพิ่มแล้วใช่ปะ ก็อ่าพวกนี้ก็ไปรับมาละอ่ะลบไปเลย อันนี้ก็ลบไปเลยนะเราไปรับมาละนะ อ่ะ ข้อความก็จะได้โล่งนะมันก็จะมาเก็บไว้ตรงนี้เอานะ อ่ะคราวนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรา รอมาล้างรถนะครับทุกคน อ่ะคราวนี้ล้างเสร็จพอดี ล้างเสร็จพอดีเดี๋ยวเรา เอาคันนี้มาครอบพ่นสีนะครับ ขัดสนิมเนาะ ครอบพ่นสีขัดสนิมให้มันใหม่ขึ้นนะครับ จ้างด้วยลืมจ้างเลย อ่ะทำงาน อ่าไม่ได้ปฏิเสธไปไม่ต้องให้มันเจรจา ไม่เอานะ โอ้โหจากห้าหมื่นเหลือสามหมื่นไปไปไปออกจากโชว์รูมกันไป อ่ะมาอีกคนละนะ อ่ะอ่ะอ่ะ โอ้นี่จากหกหมื่นเหลือสามหมื่นเจ็ดไปไปไปปฏิเสธ ไอ้จุดนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้าง เหมือนว่ามันจะเปลี่ยนสีได้หรือเปล่าเปลี่ยนสีรถอ่ะเนาะ เออเหมือนว่ามันจะไม่มีนะไม่เข้าใจเหมือนกัน อืม อ่ะ มีลูกค้ามาอีกแล้วนะครับอ๋อผมว่า ไอ้ลูกค้าที่มาบ่อยๆนี่น่าจะเกี่ยวกับคนนี้หรือเปล่าเรามี คนบริการลูกค้าอย่างเงี้ยเนาะ สังเกตได้ว่าถ้าอยู่ข้างนอกถ้าเราไม่จ้างไอ้เนี่ย มันจะมาคุยกับเราโคตรจะนานเลยนะอันนี้แป๊บๆนี่มีคนคุยเยอะเลยแต่ว่ามันเสนอน้อยไปหน่อยแค่นั้นเอง ดูดิ จาก หกหมื่นสามพัน เหลือ สามหมื่นเจ็ดพัน โอ้โหไปไปออกจากโชว์รูมไป อันนี้ขัดเงา ให้ล้างรถเสร็จแล้วเดี๋ยวเรารอไปขัดเงานะครับ เออเหมือนป้ายมันยังไม่เปลี่ยนนะไม่เข้าใจว่า มันเปลี่ยนป้ายยังไง โอเคเหมือนมีคนมาดูรถถึงสี่คนเนาะไปคุยกันก่อน ปฏิเสธไปมันเสนอไม่ค่อยดี อันนี้โอ้โหปฏิเสธป่ะ โอ้จากหกหมื่นเหลือสามหมื่นหกไปออกจากโชว์รูมผมไป อันนี้เหมือนกันโอ้โหสี่หมื่นเหลือสามหมื่นสองหรอ โอเคคันนี้เสร็จแล้วนะครับที่ลากมาเนาะ โอ้คันเขียวอีเลย เดี๋ยวเรามาดูจุดนี้ดูว่ามันทำอะไรได้บ้างเนี่ย เหมือนมันขึ้นมาแล้วแต่ว่าเรายังไม่รู้วิธีการทำนะว่ามันทำอะไรได้บ้าง มันทำอะไร นี่คือทำอะไร นี่ไงเปลี่ยนสีนี่ไงโอ้โห เปลี่ยนเป็นสีอะไรล่ะ สีแดงดีกว่า อ่ะ พอพ่นสีนะครับตรงนี้ <laughs> พ่นสีแล้วแล้วก็อันนี้มาขัดสนิมต่อนะครับ แต่ว่าเรายังไม่รู้วิธีการเปลี่ยนป้ายเลยอ่ะมีลูกค้าเข้ามาดูรถอยู่สองคนเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อ เหมือนว่ามันจะมีลูกค้าเข้ามาเยอะขึ้นนะ ปกติมันเดินเพ่นพ่านไงเดินไปเดินมาอย่างเงี้ย แต่นี่แป๊บๆนี่มันอยากเอาแล้วแต่ว่ามันเสนอราคาต่ำไง ก็เลยไม่สามารถขายได้เนาะ รถเนี่ยมันพอพ่นสีเมื่อกี้เราเปลี่ยนเป็นสีแดงใช่ป่ะอันนี้ทำการพ่นสีนะครับ โอ้แป๊บๆมีลูกค้ามาอีกแล้วเดี๋ยวไว้ก่อน เดี๋ยวเราดูสีนี้ก่อนโอ้สีแดงสวยจับนะเดี๋ยวคันนี้เราเอามาถ่ายรูปก่อนนะ เราเอามาถ่ายรูปก่อน อ่ะโอเคถ่ายรูปเสร็จ คันนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนสีไหม เป็นสีกันไหม สำหรับอันนี้เดี๋ยวเราจะเอาเป็นสีขาวแล้วกันนะครับ สีขาวเป็นสีที่เขานิยมที่สุดเนาะ สีขาวอ่าหรือว่าเอาสีนี้ดี นี่แหละสีขาวนี่แหละโอเคจัดไป ลูกค้ารออยู่หนึ่งคนเดี๋ยวเราจะปิดบริษัทละต้อง อาจจะต้องรีบเสนอขายก่อน อ่าคันนี้โอ้โหราคาอยู่ที่หกหมื่นสามพันเหลืออยู่สามหมื่นเจ็ดพันไปปฏิเสธออกจากโชว์รูมไป ราคาอยู่ที่สี่หมื่นเก้าพันเหลืออยู่สองหมื่นแปดพันบ้าบอ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวมันฟิลนะครับ อยากรู้ว่าวันนี้มันขายได้ถึงสองคันหรือเปล่าเนี่ยอ่านี่ไงคันที่สอง ขายได้แล้วนะครับคันที่สองขายไปแล้ว โอเคเย่เย่เย่โอเค thank you เหมือนว่ามันได้เวลาสองทุ่มใช่ป่ะถึงจะปิด คือคนเนี่ยจะเดินทางกลับบ้านกันเนาะโอเคปิดบริษัทนะครับแล้วก็ จะทำการ เอาคัน คันแดงดีกว่า คันแดงไปขายเนาะ เราเก็บในนี้มันจะมีอะไรมาทำอะไรหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ตรงนั้นมีอะไรซ่อมเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากัน สำหรับป้ายนี่ยังงงๆเหมือนกันนะว่ามันเนี่ยเปลี่ยนยังไงป้ายเนี่ย อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะเอาคันแดงเนี่ยไปอยู่ในโชว์รูมเหมือนกันนะ เราจะขายทุกๆห้าคันเนาะ หลังจากหมดห้าคันนี่เราอาจจะต้องหาซื้อใหม่แล้วก็พยายามอยู่ให้มันอยู่ข้างในเนาะ นะ เราจะประมาณนี้นะครับ โฆษณาสีแดงไป เอารถโฆษณาคันสีแดงมานะครับทุกคน อ่า ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ ราคาคันนี้อยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย ลงโฆษณาไป หลังจากเราลงโฆษณาเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเอารถคันแดงเนี่ยเข้ามาไว้ในโชว์รูมนะครับ สวยสดงดงามนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการนอนนะครับทุกคนนอนเลย ดูว่าพรุ่งนี้จะมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า ตอนนี้เหมือนว่าเรายังไม่สามารถเปลี่ยนป้ายได้ หรือว่ามันอาจจะเปลี่ยนได้แล้ว แต่เรายังไม่รู้หรือเปล่า อันนี้จอดไว้ตรงนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเสนอราคา ก่อนที่จะเสนอราคาเดี๋ยวเราขายรถกันก่อนนะครับ อ่า คันนี้ได้แล้วไป เนี่ย คันนี้อ่ะปฏิเสธไป อ่ะปฏิเสธไปนะครับทุกคน คันนี้อยู่ที่ราคา หกหมื่นหกพันสี่ร้อย นะครับ โฆษณาไป อ่ะ คันนี้ปฏิเสธไป อ่ะ คันนี้ขายนะครับ เหมือนว่าเราไม่ได้อะไรจากบาร์นี้เลยเสียตังค์โดยใช่เหตุ อย่างที่เห็นแหละว่าแมปเนี่ยมันก็ไปไหนต่อไม่ได้เลยใช่ปะขอไปดูกันสิ เห็นที่เป็นรูปกลวยไหม คือรูปกลวยนี่คือไม่สามารถไปต่อได้นะ มันจะปิดกั้นอะไรสักอย่าง หรือว่าเอาไว้แพทแพทหน้าค่อยว่ากันหรือเปล่าไม่แน่ใจ เหมือนว่ามันจะตันแล้ว แล้วก็เวลมันไม่ขึ้นแล้ว เออเวลขึ้น แต่ว่าภารกิจไม่มีขึ้นมาแล้วเนาะ อ่ะ มันจะมีรูปกลวยขึ้นอยู่อ่ะใช่ปะ เหมือนว่ามันจะไปต่อไม่ได้ หรือว่าในอนาคตอาจจะไปต่อได้ในเมืองต่างๆ ตรงนี้เหมือนมันมีเส้นทางไปต่อนะ เหมือนมันกั้นไว้ไม่สามารถให้เราไปได้ ในอนาคตอาจจะเปิดในส่วนนี้หรือเปล่า ต้องรออีกทีหนึ่งนะ มีอะไรที่เสียแล้วเหรอ ไอ้เชียงกงเนี่ยมันมีอะไรที่ที่คุณภาพต่ำนะ แล้วก็ขายถูกเนาะ ก็สามารถมาซื้ออะไหล่ตรงนี้ได้นะ เอาละครับสำหรับ Car Dealer Simulator ใน part part นี้ก็น่าจะเป็น part สุดท้ายในซีซั่นนี้เนาะ ก็เราก็ไม่มีอะไรทำแล้วใช่ปะ ก็เหมือนว่ามันจะตันแล้ว แล้วก็ภารกิจอะไรไม่มีให้ขึ้นมาแล้วเนาะ ก็เอาฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเอาไว้เจอกันในโปรเจกต์เกมหน้านะครับ